Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการสมาร์ทคอนโดพระราม สอง คอนโดมิเนียมสไตล์รีสอร์ทที่พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพบนถนนพระราม สอง บางขุนเทียน สิบหก เดินทางเข้าออกใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกหลายเส้นทาง และสโมสรส่วนกลางที่พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบวงจร ขนาดพื้นที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการสมาร์ทคอนโดพระราม สอง โดยเริ่มต้นจาก Big C Super Center พระราม สอง สาขา สอง ขับตรงไปยังถนนพระรามที่ สอง ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางขุนเทียน ขับตรงไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบางขุนเทียน สิบหก ขับตรงไปอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.